ผู้ว่าราชการจังหวัดตากจัดงานแถลงข่าวต้อนรับนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก นายกเทศมนตรีนครแม่สอดจัดประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนเทศบาลนครแม่สอดครั้งที่ สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดจัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพด้านสาธารณสุขสำหรับครูผู้ดูแลเด็ก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยสามัญสมัยที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมสภาชั้นสี่เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยสามัญสมัยที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายอิงครัตน์ตันติพงษ์สันติปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาโดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีมอบหมายหน้าที่ให้ทางคณะผู้บริหารเข้าร่วมประชุมประกอบไปด้วยว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายธีรยุทธ์ฉันติกุลนายบรรเจิดลาวัลรัตนากุลนายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดผู้อำนวยการกองงานทุกกองงานผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยโดยมีวาระการประชุมประกอบด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบเรื่องรับรองรายงานการประชุมสมัยสามัญสมัยที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการประชุมสมัยสามัญสมัยที่สาม ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด และเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การเสนอญัตติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ในหมวดค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ญัตติขออนุมัติใช้จ่ายเงินสะสม ญัตติขออนุมัติการเงินกรณียังไม่ได้ก่อนหนี้ผูกพัน ตามงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ญัตติขออนุมัติการเงินตามเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเรื่องอื่นๆ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดจัดประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนเทศบาลนครแม่สอด ครั้งที่ สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระดับตำบลชั้นสอง สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานในการจัดประชุมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนผู้อำนวยการ ฝ่ายกองงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด ครั้งที่ สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหารประกอบไปด้วย ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายกุลเครือวีระ นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล นายธีรยุทธ์ฉันติกุล รองนายกเทศมนตรี พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ผู้อำนวยการฝ่ายกองงานเทศบาล เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาล เข้าร่วมประชุมโดยความพร้อมเพรียง โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบ เรื่องการเตรียมรับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่จะลงพื้นที่เยี่ยมเยือนข้าราชการ และประชาชนในพื้นที่ห้าอำเภอชายแดน ฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก ในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ศูนย์กลางแสดงสินค้า และศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด โดยการจัดแบ่งสายงานความรับผิดชอบ การจัดเตรียมสถานที่ การอำนวยความสะดวก การรักษาความปลอดภัย การจัดเตรียมเอกสารงานราชการ เรื่องการมอบหมายงานเพิ่มเติม จากทางนายสมชัยหัตยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เรื่องกำหนดการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เดินทางมาราชการ และเยี่ยมเยือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดตาก เรื่องการมอบหมายภารกิจของส่วนราชการ ในการต้อนรับนายกรัฐมนตรี และเรื่องอื่นๆ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุม ทางคณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการฝ่ายกองงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด ได้ลงพื้นที่สำรวจ และตรวจความเรียบร้อยสถานที่ ในการต้อนรับนายกรัฐมนตรี เพื่อทำการปรับเปลี่ยนแก้ไขให้เรียบร้อยต่อไป คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดจัดอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพด้านสาธารณสุขสำหรับครูผู้ดูแลเด็กค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว เขตเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุล รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพด้านสาธารณสุขสำหรับครูผู้ดูแลเด็ก โดยมีนางสุธีราบุญประมุข รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด เป็นผู้กล่าวรายงาน เด็กปฐมวัย หรือเด็กที่มีอายุแรกเกิดถึง หก ปี ถือว่าเป็นช่วงวัยที่จำเป็นต้องมีการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์สังคมและสติปัญญาอย่างถูกต้องและเหมาะสม ตามวัย ดังนั้น คลินิกชุมชนอบอุ่น โดยกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด จึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรครู เรื่องการเพิ่มทักษะ เพิ่มความรู้ในการดูแลเด็กให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ และเพิ่มความไว้วางใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาศูนย์เด็กเล็ก ให้มีคุณภาพต่อไปในอนาคต โดยมีการจัดการอบรม สาม วันด้วยกันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้แก่ครูผู้ดูแลเด็กในเขตเทศบาลนครแม่สอดจำนวน แปดสิบ คน ผู้ว่าราชการจังหวัดตากจัดงานแถลงข่าว ต้อนรับนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ
ที่ห้องประชุมชั้น สี่ อาคารเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยพลตรีการุณขุนสูงเนิน ผู้บังคับการ จังหวัดทหารบกตาก นายสุธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด และหัวหน้าส่วนราชการ จัดการประชุมพร้อมแถลงข่าวเตรียมการต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ซึ่งจะได้เดินทางมาปฏิบัติราชการในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ในวันพุธที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยนายกรัฐมนตรีมีกำหนดมาถึงท่าอากาศยานแม่สอด ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยจะเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการบริเวณลานหน้าอาคารเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก และเข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน และเดินทางไปเยี่ยมด่านศุลกากร ที่สะพานมิตรภาพแห่งที่สอง และเยี่ยมชมนิทรรศการความคืบหน้าด้านการดำเนินงานสหกรณ์นิคมแม่สอด จำกัดในรูปแบบ social business และจะพบปะกับประชาชนณศูนย์กลางการแสดงสินค้า และศูนย์การท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด ก่อนที่จะเดินทางกลับในเวลา สิบหกนาฬิกา โดยการแถลงข่าวในครั้งนี้ นายสมชัยหัตถยตันติได้กล่าวว่าในวันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะได้นำความเจริญมาให้กับจังหวัดตาก ซึ่งการมาครั้งนี้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก เหมือนกับนำยาบำรุงกำลัง หรือยากระตุ้นหลอดเลือด หรือยาขยายเส้นเลือด เพื่อให้งบประมาณต่างๆ และความเจริญก้าวหน้าเข้ามาสู่จังหวัดตาก ซึ่งการที่นายกรัฐมนตรีมาในครั้งนี้ จะมาดูว่าจะส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าของจังหวัดตากได้อย่างไร โดยเฉพาะเรื่องการค้าขายชายแดน เรื่อง เอ อี ซี และเขตเศรษฐกิจพิเศษ มีบ้างที่ประชาชนกล่าวว่าความเจริญเข้ามาแล้วจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งท่านนายกก็บอกแล้วว่ามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน เพราะฉะนั้นคำว่าธรรมชาติก็ต้องรักษาไว้ วัฒนธรรมยังต้องรักษาไว้ ผมในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และคณะกรรมการทั้งหมด และนายกเทศมนตรีนครแม่สอด ในฐานะเจ้าบ้านก็จะขอต้อนรับท่าน จึงขอความร่วมมือร่วมใจให้พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครแม่สอดและอำเภอใกล้เคียง ได้ร่วมต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ ด้านดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้กล่าวว่า มีความดีใจเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะได้ลงพื้นที่อำเภอแม่สอด ซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญของประเทศในการผลักดันในการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษอันยาวนาน ตามที่ท่านผู้ว่าได้เรียนว่าเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ได้เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้ว ในรัฐบาลชุดนี้ ผมมั่นใจว่าการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจะสามารถสำเร็จลุล่วงได้แน่นอน เพราะว่าความตั้งใจของนายกรัฐมนตรีและการใช้กฎหมายพิเศษ เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจให้เดินต่อไปได้ และในวันนี้เห็นความชัดเจนหลายเรื่องแล้ว โดยเฉพาะเรื่องสะพานแห่งที่สอง ที่รองนายกรัฐมนตรีได้ทำการวางศิลาฤกษ์ไปแล้ว ส่วนปัญหาด้านแรงงานรัฐบาลชุดนี้ก็ได้แก้ปัญหาไปบ้างแล้ว ต่อไปแรงงานก็จะผ่านเข้าออกได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
ครับเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตากนะครับ โดยเฉพาะ เขตเทศบาลนครแม่สอดนะครับ วันพรุ่งนี้เราจะเตรียมการต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งท่านก็คงนำสิ่งที่ดีๆ และความเจริญก้าวหน้ามาให้จังหวัดตากเรา ซึ่งท่านนายกและคณะรัฐมนตรีมีให้ความสำคัญในการจะพัฒนาเร่งรัดฟื้นฟูจังหวัดตากเรา อาทิเช่นเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษคำว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้ก็คือเรื่องของยา บำรุงกำลังหรือยากระตุ้นหลอดเลือดหรือขยายเส้นเลือดเพื่อให้งบประมาณต่างๆและความเจริญก้าวเข้ามาสู่จังหวัดตากซึ่งนายกมาครั้งนี้จะมาดูสภาพปัญหาอุปสรรคว่าจะส่งเสริมและสนับสนุนการเจริญก้าวหน้าของจังหวัดตากได้อย่างไรโดยเฉพาะเรื่องการค้าขายชายแดนเรื่อง เอ ซี และเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญบางท่านก็บอกว่าเมื่อความเจริญเข้ามาแล้วก็กลัวจะสูญเสียต่างๆนานาซึ่งท่านนายกก็บอกแล้วว่ามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเพราะฉะนั้นคำว่าธรรมชาติก็ยังต้องรักษาไว้วัฒนธรรมก็ยังต้องรักษาไว้ ผมในฐานะผู้ว่าการจังหวัดและท่านคณะกรรมการทั้งหมดนะครับและท่านนายกเทศบาลนครแม่สอดเนี่ยในฐานะเจ้าบ้านก็จะขอต้อนรับท่านก็เลยขอความร่วมมือร่วมใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตากโดยเฉพาะเขตเทศบาลแม่สอดและอำเภอใกล้เคียงนะครับได้ร่วมมือกันต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อเราจะได้งบประมาณมาในพัฒนาสิ่งต่างๆสำหรับประเด็นประเด็นปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ผมได้ให้ท่านนายอำเภอนะครับแจ้งไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าเรามีปัญหาอุปสรรคอะไรในวันนี้หมู่บ้านก็มีผู้ใหญ่บ้านดูแลตำบลก็มีกำนันอำเภอก็มีปลัดอำเภอและนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอดูแลเพราะให้ประมวลเสนอมาเป็นรูปเล่มซึ่งวันนี้เราได้รูปเล่มเรียบร้อยแล้วถ้าปัญหาอื่นๆติดค้างประการใดเราได้ดำเนินการวันนี้ปัญหาทั้งหมดประมวลว่าวันนี้ ปัญหาใดมีงบประมาณจะใช้งบประมาณช่องใดนะครับเราจะได้ขอในช่องนั้นหรือถ้าไม่มีงบประมาณเราจะขอเพิ่มเติมนะครับหรือปัญหาอุปสรรคบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับข้อระเบียบกฎหมายหลายหน่วยงานเราทำอย่างไรที่จะกราบเรียนท่านได้ว่าปัญหาเนี้ยมันเกี่ยวข้องหลายหน่วยงานครับเช่นกรณีของที่เราทราบกันว่า เกี่ยวกับความเข้าใจผิดเรื่องที่ดินที่วังตะเคียนนะครับผมเรียนให้ทราบว่าเป็นการ เปลี่ยนพื้นที่เป็นที่ดินของกรมธนารักษ์และพัสดุซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นมติครม.ตั้งแต่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งได้มัดหลักการตามแนวทางการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษย้ำนะครับตุลาคม สองห้าห้าสาม มติครม.แต่มาจาก สิบสี่ ตุลาคม สองห้าสี่เจ็ด ที่ศูนย์การแนวทางจัดเขตพิเศษตากและให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติไปศึกษานะครับแล้วก็คณะกรรมการที่เสนอเราก็คือคณะกรรมการพัฒนาธุรกิจการค้าชายแดนไทยพม่าของจังหวัดตากเรานะครับย้ำว่าเป็นคณะกรรมการพัฒนาธุรกิจการค้าชายแดนไทยพม่าในการประชุม ครับการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อใช้พื้นที่ป่าไม้ถาวร หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด ไร่เพื่อจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดนะครับเพราะฉะนั้นที่กระบวนการที่แปลงนี้มันจะมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผมกราบเรียนท่านนะครับแล้วสำหรับประเด็นเรื่องดังกล่าวนี้ต่อไปจะมีการมีนิคมอุตสาหกรรมหรือไม่นะครับหรือจะใช้พื้นที่อื่นหรือไม่ใน สิบสี่ ตำบลเฉพาะเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับเป็นเรื่องของการดำเนินการของคณะกรรมการ ขับเคลื่อนและเร่งรัดพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแต่ละตำบลนะครับผมขอย้ำเช่นวังตะเคียนก็อยู่ที่ตำบลท่าสายลวดว่า อ่าเมื่อที่ สองพัน กว่าไร่นี้คณะกรรมการอยากจะให้เป็นอะไรอยากให้มีนิคมอุตสาหกรรมไหมถ้าไม่อยากให้มีก็เสนอความคิดมาถ้าเป็นนิคมอุตสาหกรรมมันก็แยกแยะว่านิคมอุตสาหกรรมบางแห่งเรื่องอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมบริการมันไม่กระทบต่อประชาชนสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนในทุกพื้นที่นะครับ เราได้ประมวลเรื่องแล้วและโดยเฉพาะ วังตะเคียนเนี่ยเราต้องมีหลักฐานในการขอซึ่งผมผู้ว่าการจังหวัดและกรรมการทุกคนกำลังคุยว่าเราจะเอาหลักฐานอย่างไรที่จะเสนอขอเพื่อช่วยเหลือเพราะทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ความถูกต้องและถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องและชอบธรรมด้วยกฎหมายนะครับในการเสนอขอความช่วยเหลือมันทุกทางต้องมีหลักฐานในการอ้างอิงผมก็ได้เสนอขอให้คณะกรรมการผ่านคณะกรรมการต่างๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเรื่องแหล่งน้ำเรื่องถนนหนทางเรื่องต่างๆนะครับท่านนายกกำลังเร่งอย่างพิเศษและโดยเฉพาะจังหวัดตากเราเขตพิเศษเราเนี่ยเมื่อปัญหาผมเล่าให้ทราบแล้วว่าท่านเร่งรัดให้การแก้ปัญหาให้นะครับอะไรถูกอะไรผิดตามกฎหมายแล้วต้องดำเนินการและท่านกำลังจะมาดูว่าวันนี้ ฐานของเราทั้งหมดประชาชนเนี่ยตำบลละห้าล้านแล้วก็เร่งรัดกองทุนหมู่บ้านแล้วก็เราก็มีเรื่องเขตพิเศษเรื่อง เอ ซี สิ่งต่างๆเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยจะนำความเจริญและการพัฒนามาสู่จังหวัดตากแบบมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนแต่ทั้งนี้ทุกคนก็ค้านว่าป่าเขาลำเนาไพรจะกลายเป็นตึกอะไรต่างๆนานาวันนี้อยู่ที่คณะกรรมการระดับตำบลนะครับผมเรียนซ้ำว่าระดับตำบลซึ่งมี สิบสี่ ตำบลแล้วขอให้ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันโดยเฉพาะเขตเทศบาลนครแม่สอดการพัฒนาก็จะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะของงบอะไรท่านนายกได้ก็ต้องงบที่วงเงินเสนอมากๆเพื่ออะไรครับเพื่อให้ประชาชนทั้งหมดนะครับทั้งที่ผู้ประกอบอุตสาหกรรมเดิมและผู้ประกอบอุตสาหกรรมใหม่และกลุ่มเล็กๆซึ่งเรากำลังจะเสนอว่าอยากให้กลุ่มเล็กๆอ่ะ มีสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์ในเขตสิทธิพิเศษอย่างไรเช่นเราอยากให้มีการส่งเสริมกิจการเกี่ยวเรื่อง เศษเรื่องผลผลิตทางการเกษตรหรือเศษของผลผลิตการเกษตรได้ไหมครับอาจจะเป็นเศษไม้ไผ่ทำอะไรต่างๆได้รับการสนับสนุนของ บี ไอ ด้วยก็เรียนกล่าววันนี้เราประมูลเป็นเล่มแล้วนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับท่านมีอะไรให้ผ่านหมู่บ้านผ่านตำบลมาและผ่านอำเภอมาและรวบรวมผมอยากให้เย็นวันนี้นะครับหรือพรุ่งนี้เช้าก่อนเจ็ดโมงได้มาอยู่ที่มือผมนะครับผมก็จะได้นำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีตลอดเวลาที่มาอยู่จังหวัดตากวันนี้ทุกคน เราเขาเรียกว่าเราคือตากนะครับ ประกอบด้วยเก้าอำเภอนะครับปัญหาทุกอย่างมันจะต้องครอบคลุมทั้งเก้าอำเภอโดยเฉพาะ พูดตรงๆว่าวันนี้แม่สอดคือไข่แดงของการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกเทิดเกียรติก็นั่งอยู่ผมแล้วซึ่งอาจจะมีอะไรพบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเชิญครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับ แล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการ ผมเองในฐานะที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนดีใจมากครับ ที่วันนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ลงพื้นที่แม่สอด ซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญของประเทศในการผลักดันในการจัดตั้งเขตพิเศษ อันยาวนานนะครับ ตามที่ท่านว่าได้เรียนว่าเขตพิเศษมันเริ่มมาตั้งแต่ปี สี่เจ็ด สิบปีแล้ว แล้วก็ปีในรัฐบาลชุดนี้ต้องผมคิดมั่นใจว่าการจัดตั้งเขตพิเศษมันบรรลุผลบรรลุ ผลสำเร็จแน่นอนครับ เพราะว่า จากความตั้งใจของนายกและการใช้ เรื่องของ กฎหมายพิเศษเพื่อที่จะให้การขับเคลื่อนเขตพิเศษดำเนินต่อไปได้ วันนี้เห็นความชัดเจนในหลายเรื่อง ไม่ว่าการเปิดสะพาน ซึ่งคอยมาเจ็ดปีครับ สะพานสะพานแห่งสองนี่เจ็ดปีครับท่านว่าครับ เนื่องจากว่ามันติดขัดด้วยระบบระเบียบแต่พอ ในท่านนายกรัฐมนตรีได้ได้ใช้อำนาจพิเศษทำให้ เห็นชัดเจนว่าจะมีการก่อสร้างถนนและทำสะพานแล้ว ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการนำสินค้าจากประเทศไทยนะครับ ผ่านแม่สอดเป็นแสนล้านต่อปีข้ามไปยังพม่าสู่อินเดียนะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นข้อห่วงใยที่ เรารอคอยมานานนะครับ แต่ว่าก็ได้ดำเนินการแล้วเสร็จไป โดยเมื่อวานท่านรองยกมาเปิด หรือมาทำการ วางศิลาฤกษ์สะพานแห่งที่หนึ่งไปแล้วนะครับ จากนั้นเรื่องของปัญหาแรงงานก็แก้โดยรัฐบาลของท่านประยุทธ์นะครับ ต่อไปแรงงานก็สามารถเข้าออกสะดวกขึ้น แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งวันนี้นะครับ ตามที่ท่านผู้ว่าราชการได้แต่งตั้งและคณะทำงาน สิบสี่ ตำบล ทั้งหมดก็จะมีตำบลแม่อำเภอแม่สอดมีแปดตำบลอำเภอพบพระสามตำบลและอำเภอแม่ระมาดสองตำบลก็จะ มีหน้าที่นะครับในนำในการประชุมกันและนำปัญหาของ เรื่องของผังเมืองเรื่องของใช้ประโยชน์ที่ดิน เรื่องการเตรียมพร้อมของสาธารณูปโภคต่างๆ แล้วก็หลายเรื่องที่ไปเกี่ยวโยงกับประชาชนนำเสนอผ่านผู้ว่า เพื่อที่ว่าจะนำเสนอผ่านนายกรัฐมนตรีอีกทีหนึ่ง แต่ว่าการขับเคลื่อนก็ไปได้ไวมากนะครับและวันนี้ผมได้มีการพูดคุยกับ ชาวบ้านบางส่วนนะครับ แล้วก็คณะทำงาน ระดับตำบลซึ่งประธานส่วนใหญ่ก็จะเป็นองค์ นายกองค์การนะแต่อบตนะครับ คือเป็นนายกเทศบาลกับอบตก็ได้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 พูดบอกแล้วว่า ความเจริญที่จะเข้าไปอยู่ที่ตัวของคุณนะครับ กับคณะกรรมการระดับตำบล ต้องเคลียร์พื้นที่เคลียร์ชาวบ้านให้เรียบร้อย แล้วนำเสนอผ่านท่านผู้ว่า นะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีประเด็นก็เรื่องของผังเมืองบ้างเรื่องที่ดินบ้าง เรื่องของเป็นห่วงเรื่องไฟฟ้าประปาบ้างก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการแล้วนะครับ ท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าเองก็ได้รวบรวมข้อมูลจะนำเสนอเรื่องประเด็นข้อห่วงใยและความเดือดร้อนของประชาชน เรื่องของน้ำท่วมบ้าง เรื่องของ สิ่งที่ต้องรองรับความเจริญเติบโตของของเมืองในในอนาคตข้างหน้า เพราะว่า พื้นที่จะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องสาธารณูปโภคสาธารณูปการด้วยนะครับ ผมเรียนว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้มี มติชัดเจนในการจัดตั้งนะครับเป็นทั้งมติคสชและก็และก็ครมด้วยเมื่อ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา ห้าแปด ที่ผ่านมาเพราะว่าวันที่ผมจำได้วันที่ ยี่สิบสอง ก็ทำการ ไปจับมือกับผู้กับผู้ว่าเมียวดีเดินกิจกรรมตามนโยบายของรัฐบาลและทราบว่า ยี่สิบเจ็ด มกราคมเปิดสำนักงานแล้วนะครับลงมาด้วยมากเพียงแต่ขั้นตอนวันนี้ก็ท่านว่าก็คงนำเสนอไปยังท่านนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง เรื่อง ของการบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จอย่างไรที่จะให้การอนุมัติอนุญาต การสัมปทานเบ็ดเสร็จโดยผู้ว่าราชการ หรือกรรมการบริหารนะครับรวมทั้งการพัฒนาสังคมที่มีความขัดข้อง ในเรื่องของการใช้ที่ดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาก่อสร้างถนนสายตากแม่สอดหรือประปาไฟฟ้าก็ได้จะเป็นเรื่องของผู้ว่าที่จะให้เป็นเสร็จในพื้นที่เช่นกันนะครับวันนี้ผมเรียนว่า ในการลงทุนที่แม่สอดนะครับ ขนาดว่ายังกระบวนการยังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการใกล้เสร็จแล้วนะ มีนักลงทุนมาลงทุนที่แม่สอดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนจีนและก็คนไทยเนี่ย ในการทำเรื่องระบบอสังหาริมทรัพย์นะครับประมาณ หมื่นสองพัน ล้านครับมาแล้วครับที่มาทุนใหม่ๆนะแล้วก็ในในสิบสามตำบลอีกประมาณ สองพัน กว่าล้านซึ่งข้อมูลก็ได้ได้นำเสนอท่านผู้ว่าแล้วก็จะเป็นข้อมูลชัดเจนว่า ถ้ากระบวนการ ในการจัดตั้งเขตพิเศษมอบอำนาจให้ผู้ว่าและคณะกรรมการมาแบบบูรณาการทุกอย่างก็จบ เพราะนักทุนมาเนี่ยเขาก็จะถามว่าการอนุมัติอนุญาตมันจบภายในกี่วันกี่เดือนอย่างเช่นวันนี้นะครับคอนโดที่ที่แม่สอดครับ สิบสามแท่งนะฮะ สองพันเก้าร้อย ห้อง ทางทีมทางทีมทางทีมก็กลุ่มจีนก็ถามว่าหกเดือนเสร็จไหม ผมก็ถามเออก็รายงานท่านผู้ว่าวันนั้นผู้ว่าก็เข้าเข้าไปไปนั่งคุยกันด้วย ประมาณเกือบสองปีครับ เพราะว่าเกือบสองปีไงกว่าจะเอ่อออกออกแบบเสร็จออกแบบนี้มันไม่นานแต่ อี เอ นี่ประมาณปีครับซึ่งเป็นเรื่องของกระทรวงทรัพย์มันน่าจะมอบให้ผู้ว่า เป็นผู้จัดการและการจัดการการบริหารจัดการเรื่องการจัดสรรที่ดินก็น่าเป็นเรื่องของจังหวัดอยู่แล้ว และสุดท้ายคือท้องถิ่นมาเซ็นอนุญาตแค่นั้นเองนี่เป็นขั้นตอนมันน่าจะให้เป็นเสร็จในพื้นที่เลยไม่ใช่ การว่าสีขั้นตอนส่งไปส่วนกลางก็เป็นปีแล้วนะครับก็เป็นข้อข้อห่วงใยตรงนี้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามก็วันนี้นะครับความชัดเจนในการจัดตั้งเขตพิเศษนะครับก็ยังยังเรียนว่านะครับวันนั้นก็เจอผู้ใหญ่ในรัฐบาลบอกว่าอยากจะให้ รัฐบาลชุดนี้อยู่เราอยู่นานๆนะครับโดยเฉพาะเด็กประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีความตั้งใจ แล้วทำให้การพัฒนาเขตพิเศษเนี่ยขับเคลื่อนไปอย่างต่อเนื่องให้งานจบก่อนแล้วก็ ค่อยมาว่าการเรื่องของการเลือกตั้ง นะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนี่ผมก็เห็นด้วยนะครับท้องถิ่นแม้แม้แต่สมาคมสันนิบาตเทศบาลก็มีแนวคิดเช่นกันอยากทำทุกอย่างให้มันจบก่อนก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะครับก็เป็นข้อมูลในในในเบื้องต้นที่นำเรียน
ครับ ครับสำหรับ วันพรุ่งนี้นะฮะท่านนายกขอเพิ่มเติมนิดนึงท่านนายกจะไปเยี่ยมของสหกรณ์ด้วย วันนี้ประชาชนที่อยู่ข้างล่างจริงนะครับ วันนี้ขอเป็นสมาชิกของสหกรณ์ได้ ขอเป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี ได้ ขอเป็นพวกกลุ่ม โอ ท็อป กลุ่มสายสินชุมชนได้ แม้แต่ผู้สูงอายุยังเป็นกลุ่มผู้สูงอายุได้ ก็ในรูปแบบสหกรณ์ท่านยกจะเดินทางไปดูสหกรณ์ที่ ที่แม่กษานี้ด้วยนะครับ ซึ่งต่อไปนี้ใครเป็นสมาชิก แม้กระทั่งลูกหลานที่มีสมุดฝากของสหกรณ์ก็ได้ประโยชน์ตอบแทนแน่นอน ซึ่งวันนั้น วันพรุ่งนี้ เงินหลายๆบาทหลายๆตังค์กำลังเริ่มจะไหลสู่จังหวัดตาก จังหวัดตากเราต้องเป็นคนที่น้อมรับเงินเหล่านี้ และเราจะเปิดตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนไปเชื่อมโยงสหกรณ์ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี้เราจะนำสินค้าทุกรูปแบบไปเปิดตลาดขายที่เมโอดีนะครับ และท่านนายกก็ยังส่งเสริมให้เรื่องของการท่องเที่ยวที่เชื่อมกันระหว่างประเทศ และการท่องเที่ยวภายในเขตจังหวัดตาก และตลาดสามประเภทนะครับ ที่เราเริ่มเริ่มเริ่มดำเนินการทุกอำเภอ คือตลาดชุมชนชายแดน ตลาดท่องเที่ยว และตลาดสหกรณ์นะครับ ซึ่งวันนี้คนตากครับปัญหาอุปสรรคทุกอย่างรูปลงเป็นรูปเล่มแล้ว เรากำลังขอว่าเราจะขออะไรได้นะครับ เพื่อถ้าคนตากทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นท่านนายกนะครับ วันนั้นท่านนายกใจดีขึ้นมา เราอาจจะได้งบประมาณอย่างมากมาย แต่ความเจริญทุกอย่างเราก็ขอรักษาธรรมชาติของเราไว้ เพราะฉะนั้นทุกแห่งนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเฉพาะคณะทำงานพัฒนาเขตเศรษฐกิจตำบลสิบห้าคนในแต่ละตำบลในเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้ว ทุกคนหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ กรรมการหมู่บ้านก็มีเงินกองทุนหมู่บ้านให้มากู้เพื่อประกอบอาชีพแล้ว ต่อไปนี้นะครับ เราจะก้าวไปเคียงคู่กัน ภายใต้ นโยบายของรัฐบาลชุดนี้ก็คือมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนขอบคุณมากครับ
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาวรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ